โอเคครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เช่นเคย เล่นไปฝึกภาษาอังกฤษไปได้เองนะครับ บรรยากาศ เอ่อ ความเดิมตอนที่แล้ว อืม โอเค ประมาณนี้ อ่า ก็คือดัก <laughs> โดนดักเรียบร้อยนะ ให้ไปที่ชั้นสอง ชั้นสองไปฟังอากาศ เหมือนเกมมันบังคับให้ไปอะครับ ถ้าเราไปทางนี้อะ อ่ะก็ออกมาได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มีประกาศผลที่ชั้นสองไม่ใช่เหรอ โอ้โห เออ เกมมันก็บังคับให้อยู่นะ หมายถึงว่า บังคับให้ตามเนื้อเรื่อง ป่ะ เราจะไปที่ชั้นสองเพื่อไปฟังคะแนน อ่า โอ้โห <laughs> เอ๊ะแต่ละคนรอเยอะมากเลย อันนี้เพื่อนของไซเฟอร์ ไปให้พ้น มันเป็นความผิดพลาดทั้งหมดของคุณ ถ้าไซเฟอร์ไม่ได้กลายเป็น ดี ซี นะ เธอน่ากลัวทีเดียวรู้ไหม หมายหมายถึงฟูจินนะฮะ อันนี้ใครนะ อันนี้ไรไรจินกับฟูจิน โอเค เอาโอ้ yeah ไปก่อนนะ <laughs> อ๋อ ประกาศผลใช่ไหมกำลังประกาศท่าเดิน
Squall.
สกอร์ สกอร์จากทีม B ไปข้างหน้า ไอ้เหี้ยนั่นคือทั้งหมดไปแล้ว จบแล้ว โอ้ ไม่นะทำไมต้องดีใจ มันเหมือนแบบเศร้า เอ้า นี่ คือ
That passed today's exam.
นี่คือนักเรียนสี่คนที่ผ่านการทดสอบ อย่างแรกเลย ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีด้วยอย่างไรก็ตาม จากนี้ไปในฐานะสมาชิก ซี ดี พวกคุณจะส่งถูกส่งไปยังทั่วโลก เราภูมิใจที่จะแนะนำ ซี ดี ทหารบารัมการ์เด้นทหารรับจ้างบารัมการ์เด้นของเรา ทหาร ซี ดี คือผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ แต่นั่นเป็นเพียงเอกลักษณ์เดียวของ ซี ดี เมื่อเวลามาถึง เมื่อถึงเวลา เมื่อเวลานั้นมาถึง เออ พอ ก็จะถึงเวลาประชุมแล้ว กรุณาให้ความกระชับด้วยครับ ซี ดี คือทรัพย์สินมีที่มีมูลค่าทางศูนย์ฝึก ชื่อเสียงขึ้นอยู่แต่ละบุคคล จัดการภารกิจของคุณด้วยความระมัดระวัง นั่นคือสิ่งที่ต้องการพูด ใช่ไหมท่าน นี่คือรายงานลำดับ ดี ซี ของคุณ กระซิบเบาๆแล้วก็บอกว่า ฉันรอคอยงานเทศกาล งานประจำปี ก็คืองานเทศกาลศูนย์ฝึก ภารกิจ ทำดีที่สุดแล้วแม้ว่าคุณจะไม่ได้โดดเด่น บอกเชลซีเกี่ยวกับงานเทศกาลเฉยพยายามควบคุมอารมณ์นิดนึงนะ <laughs> ในที่สุดผู้เชี่ยวชาญด้านดาบปืนก็มาถึงแล้ว สุดท้ายนี้ที่สุดก็เป็นการเริ่มต้นของ ซี ดี แล้ว เอาละแยกย้ายกันได้ <laughs> ควบคุมอารมณ์หน่อยแต่ก็เดินเหมือนเดิม ทำไมชอบถามชอบโอ้ทะลุได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไง สกอร์ฉันขอมอบนี้ให้เธอนะ คืออะไรวะ มันคือระดับการโจมตี เข้าไปที่เมนู แล้วไปที่ Battle Report หรือรายงานการต่อสู้ หัวข้อเกี่ยวกับการช่วยสอนนะ มันอาจมีประโยชน์ สำหรับการต่อสู้ในอนาคต Easy Meter Battle ได้รับมา โอเค ไงต่อปอ วันหนึ่งเราจะช่วยกันเป็นการส่วนตัว โอเคครับ <laughs> คาดว่าคุณจะใช้ ลำดับของ อสูร ไปมากกันพร้อม ลำดับอสูรมากเกินไป โอเค อย่าเพิ่งเพิกเฉยทั้งหมดในการใช้มนต์อสูรทั้งหมดของคุณ ได้ยินจากส่วนอื่นๆหรือกองกำลังทหาร โอเค แถวนี้ โอ้ นานๆทีจะเห็นห้องผอ ดีใจกันใหญ่เลยเซลฟี่กับเซล ถามไม่นี่กัน หลังจากสิบเอ็ดปีที่ทนทุกข์มานาน ในที่สุดโอกาสของ ฉันก็มาถึง อะอะไรสคอร์หรอ แค่นี้ ถามอีกจะได้เรื่องวะ
three F this garden someday.
ฉันจะเป็นผู้ปกครองสามส่วนนี้ สักวันหนึ่ง โอเค ดีครับ สวัสดีครับ ซีดี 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 ดีใจเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเลย โย่สกอร์ เรากลับไปที่ห้องเรียนกันเถอะ คุณหมายถึงอะไรทำไม อย่านะ จำไม่ได้เหรอ สิ่งที่เป็นสมาชิก ดี ซีดี ต้องทำ พวกเขา จะต้องกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าฉัน และหลังจากนั้นจะมีงานเลี้ยงปฐมฤกษ์ เอาเหรอ ป่ะ กลับไปที่ห้องเรียน เอาเว้ย <laughs> ยินดีด้วย ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะ <laughs> คะแนนมาแล้ว ซี ดี แรง ลำดับที่สี่เหรอ มันมีอะไรบ้าง ขอแปลก่อนนะ
Conduct.
ความประพฤติสามสิบ Conduct
Judgment.
คำพิพากษา Judgment อืม โอเค การโจมตี สามสิบ
B I.
Attack แล้ว ก็ Spirit
two twelve N G.
อันนี้มันเป็น
I S P L A.
ทัศน Spirit อ่า สัญชาตญาณวิญญาณ
Attitude.
Attitude ความสามารถ โอเค คุณสมบัติพิเศษ สามสิบ โอเค สมาชิก ซี ดี คุณจะได้รับเงินเดือนช่วงเวลาปกติ เงินดวงจะ <laughs> เงินเดือนจะถูก ไอ้อะไรล่ะ เงินเดือนจะขึ้นตามลำดับแรงของ ซี ดี ประมาณนี้ครับ ลำดับขึ้นไปตามการต่อสู้ของคุณ การทำบางอย่างทำให้อันดับของคุณลดลงได้ โอเค <laughs> ฉันพบคุณอีกแล้ว คุณคิดว่าเป็นอย่างไร ดีไหม ดีไหม <laughs> เอ่อ อ๋อ ประมาณว่า ดีไหม ดีไหม ดูนี่สิ คุณคิดว่าอย่างไร ชึบ ชุดดีซีของฉัน ยังไงต่อ แวบ คุณควรได้เปลี่ยนชุดด้วยนะ เรามีงานเลี้ยงที่จะต้องไป <laughs> ไง คุณคิดอย่างไร อันนี้ห้องเซลฟี่เหรอวะ <laughs> มีหนังสือมีอือหือ อ่ะ เปลี่ยน ชิง โอ้โห ชุดงานเลี้ยง <laughs> เซฟก่อนงานเลี้ยงมีอะไรเกิดปะวะ ไปเซลฟี่ เฮ้ looking good คืออะไรวะ เฮ้ย ดูดีไหม เอาละ พวกเราพร้อมที่จะไปกันแล้ว เอา รับน้ำผลไม้ใช่ไหมครับ มันมีน้ำอยู่นะโย่เซล อะไร What's up Scroll เหรอเออ ประมาณนี้ <laughs> ฉันเดาพวกเราทั้งสองคือ ดี ซี ใหม่อะ <laughs> เหรอ อ่าจับมือกันหน่อย จับมือกันพวก อ้าวเมินซะงั้นบ้าจริง <laughs> ฮะ แม้จะเป็น ซี ดี นายก็ยังเหมือนเดิมนะ ดี นั่นก็เป็นเรื่องปกติของคุณ ของนาย โอเค แล้วเจอกัน เฮ้ย เซล นายต้องการเข้าร่วม เป็นกรรมการงานเฟส งานเทศกาล ไหม และ ขอไปฉันเอ่อ เพิ่งจะ จำ อะไรบางสิ่งไม่ได้อะไปก่อนนะ แล้วเจอกัน อืม สกอร์ให้ ต้องการที่จะเป็นคณะกรรมการ งาน ประจำปีของ ศูนย์ฝึกไหม สกอร์สามารถช่วยได้ทุกเมื่อถ้ามีเวลานะ ได้โปรดเหรอ อืมฮึบ <laughs> ขอโทษคุณตรงนั้นน่ะ ประมาณว่าไปถามต่อนะครับ สกอร์ทำ ดื่มอะไรเหรอ <laughs> คุณเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุดที่นี่นะ เต้นรำกับฉันไหม ให้ฉันเดา คุณจะเต้นรำกับคนที่คุณชอบเท่านั้น อ๋อก็ได้ พวกเขา มองเข้าไปในตาฉัน ชิงชิงชิง คุณต้องชอบฉัน คุณต้องชอบฉัน ไม่ได้ผลเหรอ ได้ผลไหม <laughs> ฉันเต้นไม่เป็น คุณจะ คุณจะง่ายมาก มาเลย ฉันกำลังหา มองหาใครบางคน ฉันไม่อยากอยู่ใน พื้นที่เต้นรำคนเดียวนะนะ มา มานี่เลย มาเลย นึบ จับตรงนี้ อย่างงั้น ยกขึ้น เอาล่ะ ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าวสักนิด อ่า ทำดีแล้ว อ่า ค่อยๆนะ เป็นไง โอเคไหม จับไว้ จับไว้ อือฮึ <laughs> เห็นไหม ไม่ยากเลย ว้าว <laughs> อ๋อ เอาใหม่นะ ไอ้เดี๋ยวก่อนดิ มาก่อน มาทางนี้ก่อนสิ คุณเป็นนักเรียนฝึกที่ดีนะ แม้กระทั่งการเต้นรำก็ดูดี ขอบคุณ ใช่เหรอ งั้นคุณจะเต้นรำกับคนที่คุณไม่รู้จัก ด้วยไหมเหรอ แต่คุณไม่สามารถยืนอยู่ ข้างๆฉัน ได้เหรอ อย่างไรก็แล้วแต่ เออเธอคือครูฝึกของผมและผมก็เป็นนักเรียนของ เธอนะ ฉันก็เป็นนักเรียนเออ อืมอย่างนั้นแหละ โทษที แปลไม่อิน
It's kind of awkward when you don't say anything.
มันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจ อย่าพูดอย่างนั้นเลย อย่าพูดอะไรเลย <laughs> มันก็จริง ฉันก็เป็นอะไรของฉันเอง อ้อ ฉันลืมไปสนิทเลย ฉันสงสัยว่า ฉันจะกลับเป็นอะไร ฉันมีอะไรจะมาให้คุณทำ คุณและฉันจะไปในสถานที่ลับ เป็นที่นักเรียนแอบนัดคุยกัน และพบกัน หลังเคอร์ฟิว หลังต้องห้ามใช่ไหมเคอร์ฟิว มันอยู่ข้างใน Training Center มันอยู่ข้างในศูนย์ฝึก เออครูครูอยากไปทำอะไรที่นั่น เราจะไปที่นั่นเพื่อบอกทุกคนว่าพวกเขาพวกนั้นละเมิดกฎเคอร์ฟิวนั้นเหรอ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริง ลืมมันไปเถอะ ปล่อยให้นั่นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการด้านวินัยดีกว่า <laughs> ใจเย็นๆ ไปเปลี่ยนและไปเปลี่ยนชุดและเจอฉันที่หน้าศูนย์ฝึกนะ นี่จะเป็นคำขอครั้งสุดท้ายของฉัน อืม มีคำถามเหรอ เราเจอกันที่ไหนดี <laughs> คุณหมายถึงอะไรเป็นคำสั่งสุดท้าย อ้าว ดี ฉันมีอะไรหลายอย่างในใจ <laughs> เราจะพบกันที่ไหน เปลี่ยนชุดแล้วไปเจอฉันที่หน้าศูนย์ฝึก เข้าใจ ไหม
Got it?
เข้าใจแล้วครับ อืม ปั๊บ ชึบ แล้ว <laughs> เปลี่ยนชุด รับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนชุด Great Change เปลี่ยนชุด โอเค เปลี่ยนชุดแล้วไปพบกันที่ศูนย์ฝึก ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับอะไรหรอ แวบ จะเปลี่ยนให้ก็ไม่เปลี่ยนให้วะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชึบ ชึง กลับมาในสภาพพร้อมรบ โอเค อ่าเดี๋ยวแป๊บมึง tutorial ใช่ไหม แล้วก็มีเขาพอบอกมาว่า Battle Operate ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Meter Battle อะไรที่อย่างมันอยู่ไหนล่ะพอไม่เห็นไหมไม่ไม่ผมลืมเปิดดูตั้งแต่นู่น อืม หาไม่เจอไหม Information Battle Report อ๋อ โอเค โอเค เลยเวลาแล้วขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ